วันแรก ที่ได้มาดูสภาพการเป็นอยู่ของบ้านน้องจอยนะครับ มันค่อนข้างที่จะกระทบกระเทือนจิตใจลุงอู๊ดมากเลย นะครับเพราะว่าความเป็นอยู่เนี่ยมันมันใช่บ้านคนเหรอเนี่ย นะครับตามความรู้สึกลุงอู๊ดเลยนี่มันเล้าไก่หรือเปล่า นะมันแย่มากๆเลยมันติดลบแบบสุดๆเลยอะนะครับ เราเราก็เลยมีความคิดว่าจะทำยังไงจะช่วยเขายังไงให้มันพ้นจากจุดนี้ไปนะครับเพราะว่าสภาพบ้านเนี่ย กระต๊อบอะครับยิ่งกว่ากระต๊อบอีกนะครับ คือ เราเห็นด้วยมองด้วยตัวเราเองเนี่ยเราเห็นความความเจ็บป่วยของของตัวเขานะครับของแม่เขาที่ป่วยตามที่เรารู้ข้อมูลมาคือป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับแต่หนำซ้ำลูกมาป่วยอีกหันไปเห็นลูกนั่งอยู่ข้างๆซึ่งดูแลแม่ป่วยมะเร็งอยู่ ลูกก็มีเนื้อตัวที่แบบเป็นแผลผุพองหมดเลยนะครับ
ตัว
ทั้งตัวเลยก็มารู้ว่าเป็นลูกของน้องจอย
อืม
ทำให้แย่เข้าไปหนักเลยทีนี้ ลุงอู๊ดรู้สึกมันมันมันเคราะห์ซ้ำกรรมซัดแบบสองเด้งเลยอะครับนะครับก็แย่มาก
แล้วหลังจากนั้นลูกก็ลูกเพจอีจันก็ช่วยกัน
ใช่ก็ได้ ก็ได้บอกต่อกันถึงลูกเพจอีจันนะครับว่าลุงอู๊ดอยากจะสร้างบ้านหลังนี้ อยากจะชุบชีวิตให้เขาพ้นพ้นความทุกข์ ให้เขาพ้นออกมาให้ได้หลุดพ้นออกมาให้ได้นะครับความเป็นอยู่ที่เขาเขาเป็นอยู่เนี่ยนะครับก็ได้ปรารภกับทุกๆคนนะครับแล้วก็ได้มีโครงการนี้ขึ้นมาเป็นโครงการสร้างบ้านช่วยผู้ยากไร้คือครอบครัวน้องจอย นะครับ
ใช้เวลาระยะเวลากี่วันช่างกี่คนคะพี่อุ๊ดความยากง่ายของเคสนี้
ช่าง ช่างทั้งหมดสี่สิบสองคนที่สร้างบ้านหลังนี้นะครับคือระดมช่างทุกทุกทุกช่างเลยมาช่วยกันทำยังไงให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันต้องแข่ง กับเวลานะครับซึ่งเป็นเวลาที่ไม่ปกติคำว่าปกติก็หมายความว่า เขาไม่ได้ป่วยอย่างนั้นคือปกติแต่นี้มันเป็นแข่งกับเวลาที่ไม่ไม่ปกติคือคนที่จะอยู่บ้านหลังนี้เป็นคนป่วยทั้งคู่เลย มันยิ่งกดดันลุงอู๊ดทำให้ลุงอู๊ดเนี่ยต้องเร่งสร้างให้ไวที่สุด นะครับเท่าที่จะไวได้ก็รวบรวมช่างทั้งหมดสี่สิบสองชีวิตนะครับมาทำบ้านหลังนี้ใช้เวลาสิบสามวันในการก่อสร้างนะ
แล้วเวลาเมื่อกี้ที่พี่อู๊ดเห็นเขาตอนที่เขามาถึงบ้านเขามีแววตาเขาร้องไห้ด้วยความดีใจอะไรอย่างเงี้ยพี่อู๊ดรู้สึกยังไง
ขนลุกเลย เขาดีใจมากนะครับลุงอู๊ดไปรับจัดรถพยาบาลไปรับเนื่องจากคนป่วยไม่สามารถที่จะเดินเหินได้ปกติต้องนอนอย่างเดียวเลยนะครับก็จัดรถพยาบาลไปรับ แววตาที่เขาได้เห็นบ้านแวบแรกเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องถามอะไรเลยน้ำตาเขาไหลออกมาเอง นะครับ มันเหมือนเขาดีใจมาก ซึ่งเขาไม่เคยได้สัมผัสความรู้สึกนี้มาก่อน เขาไม่ได้เคยอยู่บ้านแบบนี้มาก่อน หรือชีวิตที่เขาที่ติดลบมาโดยตลอดทั้งชีวิตของเขา ที่เขามาอยู่ในที่แปลงนี้ที่แห่งนี้นะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ใช่นะ นี่แหละคือการให้ที่ยิ่งใหญ่จริง ๆนะครับ
แล้วก็รู้ว่า
เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วนู่น
อืม
อืม ช่วงที่โควิดกำลังพีคแรงๆอะค่ะ ช่วงที่ตอนนั้นเรากำลังทำโครงการโควิดอยู่เนาะ ก็ ทางบ้านรู้สึกจะเป็นน้องน้องน้อยอะเขาเขียนจดหมายไปแล้วก็ไปบอกว่า เอ่อ พี่สาวเขาว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แล้วก็อยากจะฝากลูกไว้ ถ้าเกิดเขาตายก็ขอฝากลูกกับพี่ปวีณาหน่อย ทางมูลนิธิปวีณาโดยพี่ปิ๊กปวีณาค่ะ ก็ก็เลยเอาเรื่องนี้มาคุยกับเราว่าไปเยี่ยมกันหน่อยอยากจะไปช่วยเขาทางนู้นก็เหมือนส่งอาหารส่งเงินมาก่อนละ
อือฮึ
แล้วเราก็มากันไม่ได้ เพราะว่าโควิด
อือฮึ
ก็บอกพี่อู๊ดไว้ว่าพี่อู๊ดมีคนป่วยอยู่ที่ประจวบเนี่ยท่าทางจะลำบากอะไรเงี้ยค่ะ
ติดโควิดใช่ใช่ อือฮึ อือฮึ
แล้วพอมีโอกาสโควิดซาปุ๊บก็เลยรีบมาในเดือนมกราก็นัดกัน ก็มีมูลนิธิเพชรเกษมมูลนิธิปวีณาแล้วก็มีเพจอีจัน แล้วก็ มาถึงก็มาจัดการเรื่องการรักษาก่อน คุณหมอของโรงพยาบาลประจวบเนาะก็เชิญมาก็มารับเคสไปก็เรื่องการรักษา
ใช่ใช่ท่านผอ
แล้วก็มาเจอว่าน้องเอิญลูกสาวคนเล็กเนาะ
ใช่
ว่าไม่สบายก็ส่งไปก็ปรากฏว่าเป็นโรค เอส แอล อี แล้วก็ส่วนเรื่องความเป็นอยู่ตอนนี้ก็นั่งคุยกับพี่อุ๊ดละว่าเออสภาพบ้านดูแบบ
แย่มากเลย
เป็นเหมือนคอกไก่น่ะเราก็เลยคนป่วยจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็คิดว่า
อืม
ถ้ามีความเป็นไปได้เนี่ย ลูกสาวยังต้องอยู่เนาะคุณพ่อพ่อก็ยังต้องอยู่เราก็เลยตัดสินทางทางพี่ปวีณาก็บอกว่าสร้างบ้านได้ไหมก็เลยประชุมกันทั้งหมดแล้วก็ตัดสินใจว่าโอเคเราจะสร้างบ้านให้เขาเพราะว่ายังไง เขายังต้องมีการรักษาตัวต่อไปแล้วสถานที่มันไม่เอื้อเลยในการอยู่แล้วก็อยู่โรงพยาบาลคงเป็นไปไม่ได้แล้วก็ยังมีลูกสาวอีกอายุสิบเอ็ดขวบ
ใช่
ก็เลยที่ประชุมตกลงกันว่าสร้างบ้านพอสร้างบ้านก็ ก็ตกลงว่าเราจะบอกไปกับสังคมอีจันเนาะให้ช่วยกันทำบุญแล้วส่วนทางพี่อูจะรับผิดชอบเรื่องการก่อสร้างค่ะ ก็ทั้งหมดสิบสามวัน
วัน สิบสามวันเสร็จ
พี่อูก็รับผิดชอบอย่างรุนแรงมากไม่หลับไม่นอนก็ก่อสร้างทั้งวันทั้งคืนของเธอไปบ้านก็เสร็จเพื่อให้ทันค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราคุยกันคือความเร่งด่วนเนาะ
ใช่ใช่มัน
เราเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในในสภาวะของการป่วยแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่เราตั้งใจก็คืออยากให้ช่วง
อืม
ที่มีค่าที่สุดเนี่ยค่ะให้เขาได้มีความสุขให้จิตเขาดีให้จิตใจของคนในครอบครัวเนี่ยยังพอชุ่มชื้นที่ที่จะต่อสู้กับความทุกข์ยากต่อไป
อืม ใช่
เราก็เลยตั้งใจอย่างเต็มที่และทำอย่างรวดเร็วที่สุดจำได้ว่าเมื่อกี้พี่จอยบอกว่าวันที่เรามาคือสิบเจ็ดมกรา
อืม
วันนี้คือวันที่ วันนี้คือวันที่เก้า
วันที่เก้ากุมภา
กุมภา แล้ววันเป็นวันที่เราได้สามารถส่งมอบบ้านให้เขาได้ต้องแบบ
นะครับ
ขอบคุณพี่อุ๊ด
โอ้ขอบคุณวิจันทร์มาก
พี่มากๆนะคะ
ขอบคุณสังคมอีจันขอบคุณลูกเพจนะครับ
ขอบคุณลูกเพจใช่ขอบคุณทุกคนนะคะทำให้เรามีวันนี้ แต่ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำมัน คุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าเราพูดเรื่องการคุ้มค่าไม่ได้แต่ว่าแต่คิดว่าการที่ทำให้จิตคนคนหนึ่งมีกำลังใจมีมีความเข้มแข็งพอที่จะสู้ต่อไปอันนี้
อือหือ อือหือ
โคตรคุ้มเลยอะโคตรเป็นบุญเลยอะแล้วก็อยากให้ลูกเพจที่ช่วยกันห้าบาทสิบบาทร้อยบาทเลยนะคะอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
ใช่ ใช่
นะคะ